ครับก็แวะดูมะม่วงหน่อยนึงครับเขาก็ดกนะ ผมก็จะให้เขา สุกคาต้นไปเลย นะครับ แล้วก็มาเช็ค ละมุดครับผม นี่ มาเช็คละมุดกัน โอ้ ลูกใหญ่นะนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นละมุดเม็กซิโกนะ ครับผม ครับ นี่ครับ นะ เม็กซิโกครับผม นี่ เขาก็กำลังออกอีกหลายลูกนะลูกนี้ก็ลูกใหญ่นะ แข็งเป๊กเลย ครับผมนี่คือ เม็กซิโกครับ อันนี้เป็นลำไยคริสตัลนะครับ ก็ มะม่วงก็จะเยอะมากนะมีหลายสายพันธุ์นะครับ โอ้โหเพียบเลยนะครับ ครับผมก็ มาอัปเดต จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ทำไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ครับผมก็ เขาก็เป็นแล้วนะครับ นะครับเขาเป็นแล้วนะ เขาเป็นแล้ว ครับผม นี่เขาเป็นแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผม เนี่ย เขาเป็นแล้ว ก็ สามหกเก้า ได้เก้าเดี๋ยวจะทำเพิ่มอีก อีก สิบขวดนะครับ ประมาณนั้นนะ ครับผมก็ ผมจะพามา อัปเดตมาดู ต้น ปีเดียทรนะครับหรือ ตาเบบูย่าตาเบเหลืองนะครับ ผมลงปลูกไปแล้วสิบต้นพร้อมกับ คูณชมพูนะครับหรือว่าคูณสายลุ้ง ไปอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวไปดูกันครับ สองต้นนี้คือลงปลูกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ อันนี้คือปลูกไปแล้วสองต้น ช่วงแรกนะครับ ตอนนี้สิบต้นที่สั่งมาใหม่เนี่ย ก็คือนี่ครับเซตนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับตรงนี้ สลับฟันปลาเลยนะ ผมต้องการให้เขาออกแบบว่า เป็นทิวแถวยาวเลยนะเป็นสีเหลืองนะ ปีหน้านะครับ แล้วมาช่วงนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือสลับฟันปลาเหมือนกัน ครับก็สิบต้นนะ นะครับผม แล้วมาดู ตรงนี้ครับ ผมก็เล่นไม้ดอกยืนต้นแบบล้วนๆเลยนะอันนี้สีตรังเราก็ เอาเข้ามา ตั้งแต่ต้นกล้าต้นเล็กๆนะครับนี่ครับสีตรังนะ แล้วนี่ครับ นี่คือคูณชมพูหรือว่าคูณสายลุง ที่ผมลงปลูกไปเมื่อเช้านะครับ ครับเขาก็ กำลังจะให้ดอกแล้วนะ เนี่ยกำลังจะให้ดอกนะครับ นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นคูณขาวนะ ครับ นี่ก็เป็นคูณขาวครับนี่ เขาก็ให้ดอกแล้วนะเดี๋ยวก็จะดูกันว่าอันไหนคูณขาวอันไหนคูณสายลุงนะเพราะว่าผมปลูกปลูกผมก็งงเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาเหมือนกันมากนะฮะ อันนี้คูณขาวนะ น่าจะใช่ครับผมก็ประมาณนี้นะ ครับ แถบนี้จะเป็น ไม้ดอกยืนต้น ปะปนไปกับ สวนผลไม้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ อ่า ครับขวัญพนาการ์เด้นนะขวัญพนารามิน ครับผมก็อัปเดตให้ดูนะครับว่า เมื่อเช้านี้ผมลงต้นไม้ไปเนี่ย ครบแล้วนะครับ สิบต้นแล้วนะ นี่ ตามนี้เลย โอเคนะครับผม นั่น เดี๋ยวไปดูกระบะพฤกษ์กันครับว่าเขา แหมออกดอกไปถึงไหนกันแล้วมาอัปเดตกระบะพฤกษ์นะครับขวัญพนาการ์เด้น ซากุระเมืองไทยนะครับผม ครับ ก็เขาก็ออกดอก โอ้โห ยังมีหลายกิ่งเลยที่ดอกเขากำลัง เป็นเม็ดตุ่มๆนะครับ สวยงามครับผม ครับผม เอ่อเพาะเมล็ดเขา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ เขางอกแล้วครับ แต่ว่า เดี๋ยวขอเวลาสักสามวันครับผม ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่า เพาะเมล็ด ได้กี่ต้นครับผม
ขวัญพนา คารา โม เดล